เอาเบลล่าอัปเดตงานหน่อยตอนนี้เห็นว่าละคร ปิดกล้องกันหมดแล้ว
ใช่ค่ะพรหมลิขิตปิดกล้องแล้วค่ะก็เดี๋ยวพร้อม on air ประมาณเดือนตุลาคมค่ะก็ฝากด้วยนะคะเรื่องนี้เต็มที่มากๆค่ะแล้วก็เล่นหลายตัวละครด้วยค่ะ
ปิดพร้อมกันประมาณกี่เรื่องอะ
เรื่องเดียวค่ะ
เรื่องเดียว
เพราะว่าแค่พรหมลิขิตก็เล่นหลายตัวละครแล้วก็รับผิดชอบเรื่องนี้เรื่องเดียวก่อนนะคะเพราะว่าอยากทำให้เต็มที่ด้วยแล้วบทก็ยากด้วยค่ะ
อืมกับบทที่ว่ายากอะค่ะมันค่อนข้างที่จะท้าทายกับเราไงเพราะเราเองก็รู้สึกว่าผ่านมาหลายบทบาทและเออแต่ทำไมเบลล่าว่าบทเนี้ยยาก
คือด้วยความที่ต้องเล่นเป็นหลายตัวละครค่ะมันก็จะต้องเหมือนแยกให้ชัดให้คนดูเชื่อให้ได้ว่าคือทั้งสองคนแบบเป็นคนละคนกันก็จะมีตัวเก่าซึ่งเป็นเกสุรางกาลเกตที่จะต้องเติบโตขึ้นมาเป็นคุณแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีพุดตานที่เป็นตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาที่
ค่ะ
ก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆเคมีใหม่ๆหรือว่าบรรยากาศใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับละครพรหมลิขิตอันนั้นก็เป็นอะไรที่ต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ค่ะ เหมือนแฟนๆรอชมอยู่ แบบต่อเพราะว่ามันต่อเนื่องมาใช่ไหมมันเออเขารอดูอยู่ใช้เวลาแบบคิดว่าอดใจรอไหวไหมคะกับผลงานแบบของเราในครั้งนี้อะไรเงี้ย
คือด้วยความที่ต้องบอกว่าถ่ายทำค่อนข้างยากค่ะ มันมีทั้งการ match แฝดทั้งเรื่องของถ่ายเป็นประวัติศาสตร์ด้วยก็เลยทำให้ถ่ายกันค่อนข้างนานนะคะ แต่ว่าทุกคนใกล้จะได้รับชมกันแล้วเร็วๆนี้เลยค่ะ
แสดงเบลล่าเองก็ดูตื่นเต้นกับการที่จะมีผลงานชิ้นนี้ออกมา
ก็ตื่นเต้นกับทุกๆผลงานที่จะออกมาเนี่ยแหละค่ะก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นกับพรหมลิขิตก่อน <laughs> ค่ะ
<laughs> ลุ้นไหมคะว่า feedback จะออกมายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือก็ทำเต็มที่แล้วก็อยากจะให้แฟนๆชอบแหละค่ะอยากให้แฟนๆมีความสุขกับการได้ดูละครของเราค่ะ
เห็นว่าพอเคลียร์งานแล้วมีข่าวว่าเบลล่าเหมือนเปิดใจกับความรักอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ
คือก็คือโดนถามมาแล้วก็เราก็ตอบไปตามตรงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ถึงขั้นแบบประกาศอะไรหรอกค่ะแต่ว่าคือโอ้โฮพาดหัวก็แบบว่า
พอ
เออ
<laughs> สุดๆเลยค่ะ
แต่จริงๆเราเปิดใจแล้วใช่ไหมคะ
คือก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้ปิดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยได้มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คือว่าง หาแล้ว
ก็คือไม่ได้ว่างขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าว่างมากขึ้น
<laughs> เออ
<laughs> ค่ะถามว่าคือมัน ด้วยเวลาที่ว่างมากขึ้นมันมีโอกาสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
อ่า หลายคนเขาแบบจับจ้องแบบเมื่อไหร่พี่เบลล่าจะมีแฟนสักที
<laughs> ก็คงต้องรอไปก่อน
<laughs>
มีแฟนๆก็เชียร์เหมือนอยากให้เราแบบว่าเออสดใสเออ
<laughs> ค่ะ
เออ
มีความรัก
โอ๊ยตอนนี้ก็สดใส
เออ
มันไม่เกี่ยวหรอกเราก็ต้องมีความสุขจากด้วยตัวเราเอง
อ๋อ
ก่อนค่ะ
ค่ะมีใครเข้ามาแบบว่าขายขนมจีบหรือว่ามีแบบจัดหยอดอะไรเราบ้างไหม
เออ
เอาจริงๆก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าคือตอนนี้ก็มีแต่เพื่อนมีแต่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เราจะสแกนเยอะขึ้นไหมครับพี่เบลล่าแบบว่าหลังจากนี้
ด้วยความที่โตขึ้นด้วยแหละคือการที่จะคุยกับใครสักคนมันอาจจะไม่ใช่แค่ในรูปแบบเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับถ้าเบลมองนะคือ
อืม แสดงว่าเราว่าวางแผนอนาคตเราด้วย
อุ๊ยยัง <laughs> ยังค่ะ
<laughs> ยังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะใช่ไหม
ยังค่ะ
ยังคงแบบว่าสเปคแบบเดิมไหมคะที่แบบว่าเข้าใจเราเข้าใจงานเรา
<laughs> อืม
อะไรอย่างเงี้ย
คือเบลว่า อืมการที่จะมีใครสักคนมันก็คงจะต้องแบบ ก็เข้ากันได้อะเนาะแล้วก็ไลฟ์สไตล์เข้ากันเข้ากับครอบครัวเราได้คุยกันรู้เรื่องมีเป้าหมายหรือมีมุมมองไปในแบบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ตอนนี้ก็เรียกว่าไม่ได้เปิดเอ้ยไม่ได้ปิดใครจะเข้ามาก็ค่อยๆคุยศึกษากันไปก่อน
ก็คงแบบนั้นค่ะใช่
คุณแม่มีแบบว่าอยากจะ ชอบแบบไหนก็เข้ามาจีบเราไหม
โอ้ไม่เลยคุณแม่เขาสบายๆอยู่แล้วอะค่ะ แล้วแต่เราทุกอย่างอยู่แล้วใช่เพราะว่าเขามั่นใจไงเขา
แล้วแต่เรา
เออ
มั่นใจว่าเราแบบเออเราน่าจะโอเค
เพื่อน
ดูแลตัวเองได้
เพื่อนเพื่อนมีแนะนำไหมคะหนุ่มๆอะไรเข้ามาอะไร
เออ
คืออย่างที่เบลบอกคือเพื่อนๆอะเคยแนะนำแต่ว่าตอนนี้ก็คือจนแบบเลิกแล้ว
ไม่แล้ว
อืม
<laughs> ค่ะ
ไม่แล้วก็คือแล้วแต่เบลล่าเลย
ก็อะไรประมาณนั้นแหละใช่
หลังจากที่แบบเราบอกว่าเราพอเปิดใจแล้วมีหนุ่มๆเข้ามาแบบ ตาอะไรบ้างไหม
ก็ไม่มีนะ
<laughs>
<laughs> หรือไม่รู้เองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เราไม่ได้เข้าไปดูDM
เออไม่ได้ดูอะไรเลยอ่ะก็คือใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมอยู่กับกลุ่มเพื่อนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออฮะ อืม
คุณแม่มีถามไหมคะว่าเออเราพร้อมหรือยังอะไรประมาณนี้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับคนอื่นหรือยัง
ไม่มีค่ะ
คุณแม่ไม่ได้ถามใช่ไหมคะหรือว่าคุณแม่บอกว่าแล้วแต่เราเลย
ก็ไม่ได้มีใครถามอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะมีเพื่อนส่งมานิดหน่อยแบบตามพาดหัวข่าวอะไรอย่างเงี้ยว่า
อืม
รอดูเลยอะไรอย่างงี้นี่ก็ตอบไปว่ารอไปก่อน <laughs> ค่ะ
<laughs> เราไม่เหงาบ้างหรอพี่เบลล่า
คือมันยังไม่ทันจะได้แบบมีความรู้สึกเหงาหรืออะไรขนาดนั้นนะด้วยความที่เราทำงานแบบเยอะมากมาตลอด
อืม เราใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่หรือว่าคือถ้าว่างก็จะหาอะไรทำอย่างเงี้ยไม่ว่าจะไปกับเพื่อนไปกับที่บ้านหรือว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม